สวัสดีครับ ผมนาธานเรากลับมาอยู่กันที่เกม Summoners War อีกแล้วนะ ในคอนเทนต์ในคลิปวิดีโอนี้ผมจะมาพูดถึงโถงฮีโร่ครับ ใช่แล้วผมจะมาพูดถึงทีมในการผ่านล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น <laughs> ใครเขาใช้ตัวพวกนี้ผ่านกันแล้วคือผมจะมาแนะนำเทคนิคพิเศษในการ เอ่อในการที่คุณต้องรู้เกี่ยวกับโถงฮีโร่ครับ มันเป็นสิ่งที่ผมคิดว่าผู้เล่นใหม่รู้ไว้ก่อนจะดีกว่า นั่นก็คือวิธีการ double scroll นั่นเอง อย่างในโถงฮีโร่เนี่ยเราจะมีสิทธิ์ summon monster ที่เกี่ยวกับเนื้อหาโถงฮีโร่นั้นๆได้ได้ ห้า ตัวใช่ไหมฮะ มันจะมีวิธีที่จะเพิ่มให้เป็น สิบ ตัวอยู่อ่ะเดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวผมเล่นให้ดูก่อนนะ ก่อนอื่นคือคุณต้องผ่านชั้นแรกก่อนนะครับ อย่าไปกดเล่น สิบ ครั้งนะครับ กดเล่นแค่ครั้งเดียวพอ คือผมว่าผู้เล่นบางคนก็น่าจะรู้แล้วล่ะแต่คิดว่าผู้เล่นใหม่หลายๆคนยังไม่รู้แน่เลย ก็เลยมาทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อการนี้โดยเฉพาะเลยฮะ ส่วนเรื่องทีมที่ใช้ผ่าน โถงฮีโร่คีตาเทพีเนี่ย เหมือนว่าจะมีช่องอื่นทำไปเยอะแล้วนะ ผมเลยไม่ทำซ้ำแล้วกัน อ่ะ เนี่ยครับ สมมติว่าคุณเล่นผ่านชั้นหนึ่งแล้วใช่ปะมันจะให้เศษสกอร์มายี่สิบห้าส่วน อ่ะ คุณก็ต้องเล่นทั้งหมดสองด่านถึงจะได้ห้าสิบส่วนใช่ไหม แล้วก็จะ summon ตัวละครคีตาเทพีได้ตัวหนึ่ง ถ้าเล่นสิบด่านก็ได้ห้าตัว แต่ทีนี้ผมอยากให้คุณเก็บแค่ยี่สิบห้าชิ้นพอครับ แล้วผมก็จะมาแนะนำคุณเกี่ยวกับไอเทมชิ้นหนึ่งนะ ที่มันเป็นไอเทมที่สำคัญมากสำหรับโถงฮีโร่ นั่นก็คือชิ้นส่วนคัมภีร์นั่นเอง ชิ้นส่วนคัมภีร์คุณภาพสูง มันเป็นชิ้นส่วนที่เราจะใช้แทนเศษ scroll ได้ครับ เราสามารถใช้มันแทนเศษ scroll ได้ถึงยี่สิบห้าชิ้นเลยนะ นั่นก็คือหากคุณมีเศษคีตาเทพียี่สิบห้าส่วนห้าสิบเนี่ย แล้วต้องการอีกแค่ยี่สิบห้าส่วนถึงจะอัญเชิญคีตาเทพีได้ตัวหนึ่งเนี่ย แต่ว่าคุณไม่มียี่สิบห้าส่วนนะนะ คุณมีแค่ครึ่งเดียว คุณก็สามารถใช้เหรียญกิลมาซื้อตรงนี้ได้ครับ เนี่ยซื้อไอเนี่ย ผลผลจากการซื้อก็คือคุณมันจะทำให้คุณสามารถซื้อเจ้าคีตาเทพีอัญเชิญคีตาเทพีได้ทั้งที่ชิ้นส่วนไม่ครบนั่นเอง อย่างผมเนี่ยก็มีเศษชิ้นส่วนอยู่ใช่ไหม อ่ะผมมีเศษชิ้นส่วน คีตาเทพีของผมอยู่ยี่สิบห้าชิ้นเมื่อกี้ แล้วผมก็มี เศษ scroll ทดแทนที่ซื้อมาจากกิล อยู่เหลือยี่สิบห้าส่วนพอดีเดี๋ยวผมทำให้ดู อ่ะก่อนอื่น คุณจะเห็นใช่ไหมว่าผมมีแค่ยี่สิบห้าส่วน แต่ว่ามันจะมีเลขบวกยี่สิบห้าซึ่งต้องเต็มห้าสิบ อ่า พอมันขึ้นอย่างเงี้ยก็แปลว่าถึงแม้ผมจะมีเศษสกอร์คีตาเทพีแค่ยี่สิบห้าผมก็สามารถเอ่ออัญเชิญคีตาเทพีขึ้นมาได้ เห็นไหมมันก็จะขึ้นอย่างเงี้ย ผมก็จะได้คีตาเทพีไฟขึ้นมาแล้ว อันนี้ก็คือเทคนิคการคูณสกอร์นะฮะ บางคนอาจจะยังไม่เห็นภาพเดี๋ยวผมจะลองเล่นให้ครบสิบนะ นี่ผมก็ผ่านชั้นสองแล้วครับ แล้วผมก็ได้มาอีกยี่สิบห้าส่วน เทคนิคเนี้ยคุณต้องเล่นทีละด่านนะครับ เพราะว่าถ้าคุณเล่นสิบด่านรวดเงี้ย แล้วสกอร์มันมีเต็มสองร้อยห้าสิบเงี้ย มันก็จะไม่สามารถใช้สกอร์ทดแทนได้ คือเราต้องมีสกอร์ทีละยี่สิบห้า ยี่สิบห้า คีตาเทพีของผมก็จะอยู่ตรงนี้นะ มันก็จะเป็นยี่สิบห้าส่วนอย่างเงี้ย พอมันเป็นอย่างเงี้ยแล้วอะคุณก็ต้องไปที่ร้านกิลต่อ ต้องทำเป็น step step อ่ะร้านกิล แล้วก็ซื้อมายี่สิบห้าชิ้น สกอร์เศษสกอร์ทดแทนยี่สิบห้าชิ้นอันนี้ก็คือจะมีราคาอยู่ที่ หนึ่งพัน เหรียญกิลนะฮะ หนึ่งพัน เหรียญกิลแบบว่าหรือ สองพัน เออ สองพัน ซึ่งพอซื้อมาแล้วเนี่ยมันก็จะอยู่ตรงนี้พลึบเพราะงี้แหละครับเหรียญกิลถึงสำคัญ มันสามารถทำให้เราคูณจำนวน monster ที่เราสามารถได้รับจากเอ่อได้รับจากโถงฮีโร่ได้ อ่ะผมก็เล่นชั้นสามเสร็จนะ แล้วผมก็ไปที่ กิลของผม ไปที่ร้านค้ากิลแล้วก็ซื้อมาอีกยี่สิบห้าชิ้น จำนวนปัจจุบันยี่สิบห้าเหรอ อ๋อเหมือน ห้าสิบชิ้นมันจะ ใช้ อ๋อเหมือนเศษยี่สิบห้ามันจะใช้แค่พันแต้มเนาะ ถ้าเราจะ double มันเต็มเต็มที่เนี่ยโถงหนึ่งก็ต้องใช้เหรียญกิลหนึ่งหมื่นนะฮะ โอเคผมเล่นครบสิบด่านแล้วฮะ ผมก็ได้สารพัดสกอร์อะไรของผมมานะ แล้วก็ขึ้นมันใหม่ ซึ่งพออัญเชิญแล้ว ก็อัญเชิญมา คีตาเทพีที่ผมได้ก็จะมีเยอะกว่าที่หอมันแจกเลย โดยสรุปก็คือเราจะมีคีตาเทพีธาตุไฟแปดตัวนะที่ผมได้ นี่จากเดิมที่มันแจกแค่ห้าตัวเราสามารถเพิ่มให้มันเป็นสิบตัวได้ถ้ามีเหรียญกิลพอนะฮะอันนี้เหรียญกิลผมไม่พอผมก็เลยมีคีตาเทพีแค่แปดตัวเท่านั้น ทำไมเราถึงต้องเอาคีตาเทพีมาเยอะขนาดนี้ใช่ปะเพราะว่าต้องใช้ up skill นั่นเองฮะ monster ในเกมนี้มันก็จะมีหลายๆตัวใช่ไหมผมจะพยายามอธิบายให้ง่ายที่สุดนะ เอ่อ monster ในเกมนี้จะมีสี่ดาวหลายๆตัวใช่ไหมซึ่งแต่ละตัวเนี่ยมันก็มีพลังดีๆของมันใช่ปะแต่ว่ามันจะมีปัญหาอยู่ก็คือมัน up skill ค่อนข้างยากครับ อย่าง monster ที่ผมมีเนี่ย ดูซิยกตัวอย่างได้กี่ตัวอะไรดีอ่ะอย่างเกดิออนเนี้ย เกดิออนนะก็เป็นสลัดน้ำที่เป็น monster ที่แบบดีใช่ไหมที่แบบก่อแตกฝ่ายตรงข้ามแล้วก็ buff ดาบฝั่งเราได้ได้ใน turn เดียว แต่ว่าเกดิออนเนี่ยมัน up skill ค่อนข้างยาก กว่าผมจะ up skill เกดิออนให้เต็มได้เนี่ยผมต้องให้มันกินตระกูลสลัดไปเยอะเลยกว่า skill มันจะเต็มแล้วมันก็จะเล่นได้มีประสิทธิภาพสูงที่สุดเพราะมันเป็นเรื่องยากนั่นแหละครับโถงฮีโร่เขาก็เลยต้องเปิดมาเป็นระยะระยะปีละ สามสี่ ครั้งได้มั้งเพื่อให้เราเนี่ยเอา monster พวกนี้ไปปั้นหรือไม่ก็ up skill monster ตระกูลเดียวกันได้ง่ายๆอย่างคีตาเทพีธาตุไฟเนี่ย เออบางคนก็คงไม่ได้เล่นหรอกคีตาเทพีธาตุไฟอะแต่ว่ามีคีตาเทพีธาตุอื่นที่ปั้นอยู่อย่างธาตุแสงหรือว่าธาตุลมอย่างเงี้ยที่เป็นมี skill ที่ดีมากๆเหมาะสำหรับการไต่หอเงี้ยแต่ว่า skill คีตาเทพีธาตุลมกับธาตุแสงคุณยังไม่เต็มอ่ะ คุณก็สามารถใช้เทคนิคนี้ในการเอาคีตาเทพีธาตุไฟจากโถงฮีโร่เยอะๆมา up skill ได้ อย่างผมเนี่ยก็ปั้นคีตาเทพีธาตุแสงแล้วก็ธาตุลมอยู่ใช่ไหมกว่า skill แต่ละตัวจะเต็มได้เนี่ยมันยากนะอันนี้ก็คือ เต็มแล้ว คีตาเทพีธาตุแสงก็เต็มแล้ว ของฮีโร่ก็เลยมีประโยชน์กับเราในด้านนั้นแหละฮะ เพราะงั้นผมเลยอยากแนะนำให้ทุกคนเก็บเหรียญกิลไว้ครับ พยายามประประหยัดอดออมให้มันถึงสักหมื่นเหรียญนะ เพราะว่าถ้ามีหมื่นเหรียญเนี่ย พอโถงฮีโร่ข้างหน้าออกมาแล้วมันเป็น monster ที่คุณต้องการเนี่ยเป็น monster ที่คุณอยากจะปั้นหรือว่าเป็น monster ที่คุณสามารถใช้อัพ up skill monster ตระกูลเดียวกันที่คุณมีอยู่ในคลังได้เนี่ย มันก็จะสามารถ up skill ได้รวดเร็วมากเลยสิบแต้ม up skill อ่ะมันก็เลยจะทำให้เราปั้นมอนดีๆ ได้ ไวขึ้นนะ ประมาณนั้นแหละ โอเคครับ คลิปวิดีโอนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ถ้าผมพูดอะไรงงไปพูดผิดพลาดไปประการใดไปเรียบเรียงคำพูดอะไรไม่ถูกไปก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ เจอกันคลิปวิดีโอหน้า